เอ๊ะ วันนี้เรามีหนุมานยังไม่กลับเหรอคะหนุมานไปไหนหนุมานไปทำอะไรเอ๊ะยังไงเอ่ยหนุมานแม่พาน้องๆขี่ม้าก้านกล้วยนึกอยากสนุกสงสัยเอ๊ะดูเหมือนจะกระแซะกระแซะไปใกล้ๆกับทางด้านของผู้ว่าราชการจังหวัดนครปฐมนะคะไปทำอะไรแหม่สงสัยอยากจะชวนผู้ใหญ่ใจดีของเรานะคะมาเดินชมงานแต่รู้สึกว่าเหมือนหิวนะคะอยากจะให้ผู้ใหญ่ใจดีของเราช่วยนำขนมมาให้ทานนะคะแม่หนุมานของเรานี่เจ้าเสน่ห์เจ้าเร่ห์แสนกลจริงๆนะคะโอ้โหได้ขนมทานแล้วดีอกดีใจใหญ่เลยกับน้องๆเด็กๆแม่ภาพบรรยากาศดีๆแบบนี้เราจะได้พบกันนะคะสำหรับในงานวันจริง 3-7 พฤษภาคมนี้นั่นเองนะคะซึ่งแน่นอนว่ามีของดีหลากหลายกว่า 26 จังหวัดที่จะมาร่วมกันภายในงานครั้งนี้โอ้โหงานดีๆยิ่งใหญ่แบบนี้พลาดไม่ได้จริงๆนะคะซึ่งตอนนี้ทางด้านของผู้ใหญ่ใจดีของเรานะคะผู้จัดงานในครั้งนี้หลายๆท่านแหมก็ได้ชิมขนมครกนะคะที่สำคัญทางด้านของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครปฐมนะคะก็ลงมือ แคะขนมครกเองเลยนะคะแหมเป็นภาพที่น่าประทับใจมากๆหนุมานของเรานี่แหมก็ได้อิ่มท้องไปด้วยนะคะแหมเห็นแอบวิ่งกลับมานึกว่ากลับไปเสียแล้วกลับมาอีกทีแหมไป ขอขนมนะคะจากผู้ใหญ่ใจดีของเรารับประทานนั่นเองนะพาน้องๆหนูๆเด็กๆไทยของเราเนี่ยนะคะขี่ม้าก้านกล้วยไปทานด้วยแต่ก็ยังมีขนมอื่นๆนะคะข้าวเกรียบว่าวก็มานะคะน้ำสมุนไพรก็มีถ้าไม่เมื่อยแบบนี้ก็นวดแผนไทยกันก่อนได้เลยนะคะมีนะคะเผือกต้มนี่นะคะถั่วต้มนะคะหรือว่าจะเป็นข้าวต้มมัดนี่แหละค่ะเป็นขนมที่หาทานได้ยากมากๆนะคะดังนั้นเนี่ยสำหรับท่านใดที่ยังไม่ได้แวะชิมนะคะก็เรียนเชิญกันได้หรืออยากจะมาชิมกันแบบเต็มอรรถรสพบกันได้ 3-7 พฤษภาคมนี้นะคะพื้นที่แห่งนี้นะคะพระราชวังสนามจันทร์ของเรานั่นเองนะคะสำหรับวันนี้ค่ะดิฉันศิราสมินปัญญาเนรมิตีก็หมดหน้าที่ลงแล้วนะคะพบกันได้ใหม่ในโอกาสต่อไปนะคะวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
หนุมานเงยหน้าขึ้นมาหน่อย ไม่แล้วไม่แล้ว
เอาพริกให้หนุมานเม็ดใหญ่ๆนาย นายเม็ดใหญ่ๆนาย
มีข่าวแล้วหนุมานแค่ขนมครก ตายแล้ว ไม่เป็นไรไอ้นี่หล่อเหมือนในฟิล์ม ได้ดังเน็ตไอดอลอีกแล้ว ได้แม่เดี๋ยว
พาหนุมานไปยำแล้ว ขณะนี้พาหนุมานไปยำค่ะ
กูสบาย
เดี๋ยวให้ท่านผู้ว่าค่ะรองผู้ว่าลองถือหน่อยค่ะ รามตรงชมวิวก่อน เชิญค่ะเด็กๆพาหนุมานไปดูน้ำสมุนไพร ไม่ต้องหักนะคะ อ๋อนายมันนั่งหัก
ขี่ม้าก้านกล้วยดีกว่าค่ะ ใช่ใช่ใช่ขี่ม้าก้านกล้วยดีกว่า
เอามากันกล้วยให้นายเอามากันกล้วยให้คุณลุงลูกเอามากันกล้วยให้คุณลุงลูก คุณลุงต้องเอาเชือกผูกยาวกว่านั้น ไม่ต้องสะพายค่ะคล่อมเลยค่ะนายคล่อมเลยค่ะ ไปเลยค่ะเอาไปพาคุณลุงไปลูกมา เอาไป
อย่าไปไกลอย่าไปไกล ท่านผู้ว่าคะกำลังหันเลยค่ะ
ทำได้ค่ะหนูทำได้ทุกอย่าง พร้อมยัง
เดี๋ยวพูดแล้วมาทางนี้เลย
มาไปด้วยกันแล้ว
ไหนทางไหน เดี๋ยวแป๊บนึง
ขวดไม่มีแล้วพี่
เร็วเร็ว
ตั้งขวด
ตามป้ามาตามป้าลูก เอายาพร้อมไปยัง
เขาจัดได้ดี
เกิดจะแบบว่ามีร่มเป็นพร็อพบนเวทีเลย